ล่าสุด นักเรียนเขมรเอาอีกแล้ว ดึงธงชาติไทยลงจากผนังโรงเรียนนะครับ กลัวเรียนไม่รู้ภาษาเหรอหรือว่ายังไงนะ คนเขมรเนี่ยตั้งนิสัยแบบสันดานนี่ต่ำจิ๊บหายจริงๆนะ ไม่เลิกไม่จบไม่อันนั้นสักทีนะ นักเรียนเขมรนะ ไม่รู้จะเรียนไปเพื่ออะไร เรียนไปก็ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษานะครับ คนที่เรียนเนี่ยเขาต้องมีการศึกษาและก็ควรรู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรนะ มันจะมีอยู่สองคลิปนะครับ นี่ครับ อันนักเรียนพวกนี้โอ้โหโคตรทุเรศเลยนะ ขณะอยู่ผนังยังปีนเอาเท้าไปเหยียบธงชาติไทย คิดดูครับ เกิดมาไม่เคยเห็นคนเขมรหรือว่าประเทศไหนทำแบบนี้ มีแต่ประเทศเขมรนี่จะเหยียบย่ำธงชาติไทยนะ เนี่ย ไม่รู้จะเรียนไปทำไม พ่อแม่ก็ไม่สั่งสอนไม่รู้จักเตือนเด็กให้มันรู้ว่าอันไหนควรไม่ควรนะ อันไหนทำไม่ควรทำ แม้แต่ครูที่สอนนักเรียน ยังไม่มีปัญญาได้สอนให้นักเรียนเนี่ยเคารพอะไรบ้างนะ ควรทำอะไรบ้าง พวกคุณจะไปทำทำไมกับธงชาตินะ เกียรติให้ประเทศไทย แต่ไปลงกับธงชาตินะ ไปลงกับแบงก์กับธนบัตร นี่ครับ คนเขมรสันดานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นถึงกรรมพันธุ์จริงๆ แม้แต่ผู้นำมันก็ยังชั่วและไม่มีมันสมองจริงๆ พวกเขมรเนี่ยนะ ตั้งแต่บรรพบุรุษของมันพ้นแล้วนะ ที่ชอบกระทำแบบนี้ เห็นแล้วโอ้ย บอกได้เลยนะ ถ้าเป็นเด็กบ้านผมนะ วัยรุ่นบ้านผมนะ ไปทำแบบนี้นะ ผมจะเป็นคนที่ลงมือเองเลยแหละ ที่เขาทำแบบนี้ มันไม่ควรไปทำแบบว่า เราเกลียด เกลียดประเทศนู้น เกลียดประเทศนี้ เกลียดคนนู้น เกลียดคนนี้ จะไปทำทำไมกับธงชาตินะ จะไปทำทำไมนะ เหมือนกับพวกเขมรเนี่ย พวกนักเรียนเนี่ยนะ เรียนไปก็ไม่มีความรู้ เรียนไปก็ไม่ได้มีการศึกษาอ่ะโตมาก็ลักลอบเข้ามาประเทศไทยเหมือนเดิมนะ พ่อแม่อยู่ พ่อแม่ทำยังไง ลูกก็ทำอย่างนั้นนะ นี่แหละ คนเขมร หนีไปไหนไม่พ้นประเทศไทยนะ ถึงด่านเขาจะปิดเท่าไหร่ แต่ก็ยังนิสัยแบบลักลอบเข้ามาทุก ทุกทอก ทุกมุม ขอแค่เข้ามาได้เข้ามายังไม่เหยียบแผ่นดินไทยเลย นะ ก็โดนเจ้าหน้าที่ไทยรวบ แล้วก็ตี ส่งตัวกลับ ก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยนะ ปิดหมดทุก ทุกช่องทางนะแต่ แม้แต่เป็นบัตรเป็นอะไรเนี่ยก็ ไม่มีไม่ให้ทำนะ ก็รู้อยู่ว่าเขาปิด ยังจะหน้าด้านหน้ามึนนะ เอาเปรียบเทียบเหมือนกับ แรงงานลาวนะ ทุกๆสัญชาตินะยกเว้นประเทศเขมร ทำไมประเทศไทยเขาไม่ ประเทศไทยเนี่ยทำไมเขารับ เขาเปิด ทุกด่านทุกช่องทาง ยกเว้น ด่านเขมรไม่เปิด เนี่ยคิดเอาแค่เนี้ย นะ ควรมีสมองควรมีความคิดแหละทางพ่อแม่แล้วก็ ลูกหรือว่าคุณครูที่สอน นักเรียนสอนอะไรเนี่ย ควร อย่าไปทำกับประเทศอื่นแบบนี้เถอะนะ พอแล้วเถอะ พอได้พอนะ คนที่ กระทำแบบนี้หรือว่าผากไปถึง ผู้ปกครองก็ว่าได้นะเออ พอเถอะอย่าทำเถอะทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทำไปก็เอาชนะไทยไม่ได้ทำไปก็ทำอะไรไทยไม่ได้นะ พวกเขมรเนี่ย พวกเขมรจังไรจิบหายเนี่ยผมจะพูดเต็มปากเลยเลยนะว่า จังไรโคตรจังไรเลยเนี่ยคนเขมรเนี่ย มันไม่ได้ทำอย่างหนึ่งมันก็ทำอย่างหนึ่ง นะ ไม่เฮ็ดไม่ ทำอะไรไม่ได้ก็ไปทำอีกอย่าง นะไม่งั้นก็ ธงชาติไม่งั้นก็เอาธนบัตร คิดดูดิมันทำพวกนี้บอกได้เลยนะว่าพวกชิงที่พวกที่ชิง มาเกิดนะ พวกที่ชิง มาเกิด บอกได้เลย อืม นี่แหละครับ สันดานและนิสัย ไปประเทศไหนเขาก็ไม่รับเขาก็ไม่ ให้เข้าประเทศ แล้วบอกว่าอยาก ไปนู่นไปนี่มาขอร้องไทยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังบ่าวสมายเนี่ย รถไฟ นะ รถไฟนี่คือใช้น้ำมันนะกินน้ำมัน นะ แต่เขาจะลากอะไรนะ คิดดูดิ สินค้าของไทย สินค้าของไทยนี่คือนำเข้าไม่เคยว่าจะหมดสักทีนะ มีทุกวัน นำเข้าทุกวัน ไปส่งประเทศนู้นไปส่งประเทศนี้ ยันถึงนู่นประเทศลาว ประเทศเวียดนาม จีนนู่น ยกเว้นประเทศเขมรเขาไม่ให้เข้าอ่ะ และประเทศไทยก็ไม่เข้าด้วย ดูเอา โอ้โห ดูเอา ความยาว ความยาวไม่รู้กี่ตู้นะดูดิ อ๋อ ดูเอา ดูเอา นี่แหละครับ ประเทศไทยนะ สินค้าเนี่ยนำไปส่ง แล้วก็นำเข้านะ โอ้โห คิดดู คิดดู นี่นี่นี่ดูเอา นี่แหละครับ ที่ผมอยากฝากไว้คือให้พวกเขมรเนี่ยเลิก เลิกคิดเลิกทำซะ นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองควรบอกลูกบอกหลาน บอกผู้นำบอกคุณครูหรือบอกผู้คนที่มีความรู้นะ ถ้าถ้าเรียนไปแล้วไม่มีความรู้ ต่อไปพวกมึงไม่ต้องเรียนนะ พวกนิสัยต่ำๆนั่นสันดานต่ำๆแบบเนี้ยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมมาพูดถึงเรื่องของนักเรียนเขมรที่ปีนผนังโรงเรียนขึ้นไปดึงธงชาติลงมา แล้วก็ปีนเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบธงชาติในกำแพงเขมรเนี่ยในผนังโรงเรียนครับอยู่ประเทศเขมรเนี่ยเนี่ยนะครับ โคตรระยำจริงๆ คนเขมรเนี่ย คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านบ่ว่าประเทศไทยประเทศลาวอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่าวสมหมายเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม